กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ยโสธราศิริภาประภากรนะคะ ด้านหน้าที่ทุกท่านได้เห็นนี่คือพระปื๊ดนะคะ พระปื๊ดนะคะ ตั้งอยู่ที่ปราสาทแก้วนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นปราสาทแก้ว มีการจำลองเป็นฐานลักษณะคล้ายเป็นดอกบัว จึงเรียกว่าปราสาทแก้วนะคะ เป็นที่ประทับพระพุทธเจ้า สร้างสรรค์จากคนโบราณ ด้านในมีการประดิษฐานพระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธิ มีนามว่าพระปื๊ด ซึ่งถือว่าเป็นพระโบราณอายุนับหลายร้อยปี พระปื๊ดนี้มีตำนานมีความเชื่อ และมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแก่ชุมชนมากมาย มีผู้คนเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาอย่างมากมาย ศิลปะจากที่เราได้มองเห็นนั้นมีลักษณะเป็นมีช้างเอราวัณสามเสียน ด้านหน้าของปราสาทพระปื๊ดมีการทำเป็นบันไดขึ้นสามขั้น แล้วก็ก่อด้วยอิฐถือปูนด้านหน้าเป็นประตูเปิดลักษณะกลีบดอกบัว คาดการว่าพระพุทธรูปเหล่านี้น่าจะสร้างมาหลายยุคสมัยนับหลักร้อยปี ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีศิลปะที่งดงามและสวยงาม และปราสาทแก้วนี้ได้ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชุมชนแห่งนี้ และเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาแก่ชุมชนแห่งนี้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ปราสาทพระปื๊ดหรือพระปื๊ดนี้มีปาฏิหาริย์เล่าขานและมีตำนาน เรื่องเล่าขานมาอย่างมากมาย วันนี้อาจารย์ยโสธราพาทุกท่านมานมัสการพระปื๊ดเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ